เคาะรอยบุบ บังโคลนหน้ารถยนต์ครับพี่น้อง นี่ครับ รอยบุบ เยอะพอสมควรนะครับมองเห็นหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนี่ย มันมีสันเนี่ยเนาะเหลี่ยมสันหายไป สีขาวจะไม่ค่อยเห็นนะครับเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ วิธีการเคาะนะครับ อาชีพช่างเคาะ นี่ก็คือค้อนเคาะนี่ก็คือค้อนตู้นะครับพี่น้อง แล้วก็ล้วงได้เนาะ ชิ้นส่วนนี้ก็ล้วงได้ ก็กระทุ้งออกมาครับ ก็จะเสียงดังหน่อยเนาะ กระทุ้งให้มันขึ้นมาก่อนครับ เป็นเม็ดนะ อันนี้ไม่ถึง จริงๆเปิดซุ้มก็ เคาะได้นะครับ แต่ไม่ได้เปิด เปิดก็ใช้เหล็ก ตีออกมานะเรากะว่าอยากให้ตรงนั้นมันออกนะ ก็ นวดออกมาก่อนครับ โอเค ขึ้นมาแล้ว อันนี้ไม่ได้เปิดซุ้มนะก็ง้างได้นิดหน่อย ง้างซุ้มเนี่ย ก็ไม่มันติดซุ้มล้อนะครับ นี่ครับ วิธีการเคาะ พอเรากระทุ้งมาแล้วเราก็นวด ไล่ ก็กระทุ้งได้นะ ถ้าออกมาไม่พอก็กระทุ้ง เป็นเม็ดแบบนี้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา ไล่เคาะลงเนาะก็ เหล็กตัวนี้เราก็ไปคลองไว้ครับ นี่วิธีการเคาะครับ นี่ก็ไล่ไปประมาณนี้ครับพี่น้อง เนี่ย ใช้ศิลปะเนาะ ด้ามค้อนก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ อันนี้ประคองไว้ ก็ด้ามค้อนตวัด เสียงดังรบกวนเนาะ มีเสียงครับ ช่างเคาะ ปงเป้งปงเป้งนะ ก็ไม่ต้องเคาะเน้นตรง เฉพาะจุดเนาะ ก็จะเคาะไล่ไปแบบกว้างๆครับ แล้วก็ลักษณะการ รอยบุบ รอยบุบ สมมติว่าตรงนี้เป็นรอยบุบ รอบข้างๆก็จะเป็นรอยดุ้งขึ้นนะครับ รอยดุ้งขึ้น พอเรากระทุ้ง รอยบุบขึ้นมาเราก็จะนวดด้านข้างนะ นวดรอยดุ้ง นวดรอยดุ้งข้างๆเนี่ย แล้วก็ดันรอยบุบไว้นะครับมันก็จะขึ้นอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องเคาะกระทบเหล็ก ไม่ได้เคาะเน้นนะครับถ้าเน้นกระทบป้อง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  เหล็กมันจะยืดนะครับจะยืด เราเน้นประคองไว้เฉยค้อนตู้นะครับ แค่ประคองไว้ ถ้าจะกระทุ้งก็กระทุ้งนะครับ เนี่ย ก็ ไม่ยากนะ การเคาะ รถเก่าๆได้นะครับพี่น้อง <laughs> เคาะเองโป๊ะเองทำสีเอง การทำสีรถยนต์ก็ไม่ยากครับ ผสมสีไม่เป็นก็ ใช้วิธี ให้เขาผสมให้นะครับ เทียบกับฝาถัง สมัยนี้ทันสมัยแล้วครับ ไหนทำไม่เป็นเราก็ต้องหาคนที่ทำเป็น ผสมสีได้แล้วโป๊ะได้แล้วนะครับก็มา พ่นเองนะมีกาพ่นมีปั๊มลมเราก็ทำเองได้ ยังไงก็เหมือนครับ ก็โอเคนะครับพี่น้องนี่ ก็เคาะแล้วเราก็จะลูบดูนะ เนี่ย ต่ำได้แต่อย่าให้สูง นะ เผื่อโป๊ะนะครับก็ ไล่ ฝั่งนี้เราก็จิกลงได้ ก็ลูบดู ไม่ต้องอะไรมากมาย เดี๋ยวโป๊ะไปก็ ความละเอียดอยู่ที่การโป๊ะนะครับโป๊ะขัด เนี่ย เดี๋ยว โอเคแล้วจะประมาณนี้ ไม่พอก็ดามค้อนกระทุ้ง เนี่ย กระทุ้งไปลูบไปด้วย เนี่ย ป๊อกป๊อกป๊อกเบาๆ บางจุดมันก็จะล้วงยากนะ ต้องใช้ พวกเหล็กพวกอะไรไปงัดขึ้นมางัดไปกระทุ้งขึ้นมา แต่อันนี้เป็นจุดที่ล้วงได้นะ จุดที่ล้วงได้ เราก็จะล้วงได้เคาะง่าย นี่ครับก็ล้วงไป เนี่ยสังเกตด้านไหนที่ผมประคองไว้ค้อนตู้ ก็จะประคองไว้เฉยครับ ตอนนี้ก็จะเก็บรายละเอียด มาเคาะ เม็ดที่เรากระทุ้งออกมา ส่วนสัน เราก็จะใช้เนี่ยแบนๆเนี่ย ไปดัน ตรงร่องสันไว้ร่องเหลี่ยม นะ ดันไว้แล้วก็ นวด ข้างๆครับ ไม่ใช่ว่าตีสันลงครับ ก็คือนวด ข้างบนข้างล่าง กระทุ้งเหลี่ยมขึ้นมา เหลี่ยมพวกนี้ก็ ไม่ใช่ปัญหา ขอให้เป็นรูปร่างเป็นโครงสร้างเนาะหลับเป็นเหลี่ยมขึ้นมาเดี๋ยว ช่างโป๊เขาก็จะโป๊แบบปั้นสันขึ้นมา ปั้นสันรับเหลี่ยม นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องวิธีการเคาะ ตัวถังรถยนต์ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับพี่น้อง